พาตะลุยสังขละบุรีกันแบบไวๆครับ ไปที่สุดชายแดนกันก่อนเลย กับเจดีย์สามองค์ ถ้าใครอยากเจอบรรยากาศแบบนี้ให้มาวันศุกร์นะครับ เพราะว่าจะมีตลาดนัดเจดีย์ไทยเมียนมา ถ้าใครชอบขายของเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่ห้ามพลาด เพราะว่าคนที่นี่ซื้อของกันเก่งมากครับจำนวนคนเนี่ยก็เยอะสุดๆ ใครอยากจะมาซื้อของฝากเนี่ยก็มากันได้เลยครับ และจุดที่ 2 แอบน่ากลัวนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะไปเนี่ยแนะนำให้มีเพื่อนไปด้วย กับน้ำตกตะเคียนทอง ทางเข้าไปเปลี่ยวมากครับ ไม่มีบ้านคนเลย ทั้งสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ เวลาเดินเข้าไปในป่าบอกเลยว่าวังเวงมาก ในป่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ นอกจากเสียงแมลง บรรยากาศวังเวงน่ากลัวครับ แต่บอกเลยว่าน้ำตกที่นี่สวยมากครับ และจุดที่ 3 แม่น้ำซองกาเลีย เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบแวะมาเล่นน้ำกันครับ ต้นน้ำมาจากประเทศเมียนมา บอกเลยว่าน้ำที่นี่เย็นสุดๆเลยครับ บรรยากาศดีมาก ใครได้มาเล่นน้ำที่นี่บอกเลยว่าสดชื่นแน่นอน และจุดที่ 4สำหรับสายลุยสายป่าสายธรรมชาตินะครับ ต้องเสน่ห์พ่องสัมผัสกับธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ ในน้ำยังมีปลาเยอะเลยครับ ป่าไม้ที่นี่ยังคงสวยงาม สามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะลุยสุดๆเนี่ยก็เข้าไปที่ทีไลป้าได้เลย และจุดที่ 5 ไฮไลท์ของสังขละบุรีครับกับสะพานไม้ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลก นักท่องเที่ยวที่มาสังขละบุรีส่วนใหญ่ก็ต้องแวะมาถ่ายรูปที่นี่แหละครับ จุดที่ 6กราบสักการะหลวงพ่ออุตตมะที่วัดวังวิเวการาม เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามของสังขละบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายการตกแต่ง และภาพวิถีชีวิตของชาวมอญหลังวัดเนี่ยยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าใครขึ้นไปเนี่ยจะมองเห็นวิวแบบนี้เลยบอกได้คำเดียวว่าสวยมากครับ และจุดสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือวัดจมน้ำหลาย ๆ คนมาแล้วไม่มีโอกาสได้เจอนะครับ เพราะว่ามาช่วงที่น้ำขึ้น วัดก็จะอยู่ใต้น้ำครับ แต่ช่วงนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ เราสามารถเดินเข้าไปชมใกล้ ๆ ได้เลย ขอบอกเลยว่าของจริงเนี่ยสวยกว่าในคลิปเยอะเลยครับ และนี่ก็เป็นสถานที่ในอำเภอสังขละบุรีที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ใครไปที่ไหนมาแล้วบ้างลองบอกกันหน่อยนะครับ